สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ quest รองของ Genshin ที่ชื่อว่า พิธีชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เรามารับ quest ที่ NPC ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งอยู่นี่แถว คอนดะวิลเลจพอรับเสร็จเนี่ยมันจะบอกว่าใช้พลังไฟฟ้ากับรูปปั้นจิ้งจอกไฟฟ้า แล้วก็ใช้
断罪の名において。
ป๊าบ ได้รับเครื่องราง นี่ครับ แล้วก็ไปที่หมู่บ้านคอนดัก เอาว่าไปได้ไหม ได้ ไปเลย สอบถามคนในพื้นที่ อีหนูนี่แล้วกัน ให้เราไปสอบถามหัวหน้าหมู่บ้านคอนดัก ไปเอ่ยอ๋อนี่เอง ก็ขโมยนะครับ ไม่ยอมบอกเรา สอบถามคนในพื้นที่ รู้สึกว่าจะพูดถึง เด็กอีกคนหนึ่งที่ชอบอยู่บนหลังคา อ๋อได้ไง
早く。
อาเครุ เก็บก่อน เวียนพังๆหน้าทางเข้าหมู่บ้าน ข้ามบ่อน้ำที่อยู่หลังบ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน ตามหาเบาะแส เราก็จะเจอเบาะแสครับ ก่อนอื่นเราไปที่ เวียนพังๆก่อน
姿を見せよ。
全力攻撃だ。
わめきなさい。それ。
โอเค เราเจอเบาะแสแรก ตรวจสอบ รายการสินค้าส้มๆครับ ต่อไปเราไปดูอันที่สอง
それ。
น่าจะอยู่หลังบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ ง่าย เปิดมันได้ด้วยกุญแจเท่านั้น อ๋อนี่ ศาลเจ้าหรืออะไรเนี่ย อ๋อถุงลอยน้ำ กระสอบสินค้าที่พบในน้ำ ฝากกุญแจ ปึ๊บ ของอะไรอยู่ของเงินที่พิเศษรัก มีใครบางคนกำลังปิดบังอยู่ เจรจาหัวหน้าหมู่บ้านครับตอนนี้เราได้ เบาะแสครบแล้วทั้ง3อย่างถุงเก็บเงินถุงเงินที่เก็บได้จากบ่อน้ำ ของน้ำหลังบ้านจะเป็นถุงเงิน คูน้ำจะเป็น กระสอบสินค้า ซากเกวียนเราจะเป็นรายการสินค้าโทรมๆ ค้นหาบันทึกของหัวหน้าหมู่บ้านบนหลังคา น่าจะเป็นหลังคานี้นะ
早く。
บันทึก กุญแจไปซ่อนไว้ในซากบ้านร้างที่อยู่ตรงข้ามคูน้ำฝั่งตะวันออกของหมู่บ้าน เดี๋ยวเราไปสถานที่ที่ระบุไว้ใน บันทึกนะครับเพื่อไปเอากุญแจ เอาเหมือนกันนะฮะ
断罪の名において。
มีอะไรให้เก็บไหม กุญแจโบราณโอเครวบรวมได้สำเร็จ เอาไปเมืองใต้ดินของหมู่บ้านคอนดะ เราก็สามารถเปิด บ่อน้ำได้แล้วนะครับ ตอนนี้กุญแจก็เปิด พวกเราค่อยๆลงไปดูกันเถอะ สถานที่ความลับอันมืดมิด ก็ว่างนี้เจ้าเครื่องรางที่ได้รับจากมิโกะคนนั้นมาวางลงไปดูสิแล้วก็เครื่องรางไปวางครับผม ที่ฐาน โอเค ก่อนอื่นเราเลยก็เปลี่ยน นี่ให้เป็น2นี่ให้เป็น3ถูกแล้วครับผม อันนี้เป็น5โอเค นี่เป็น4อธิษฐาน โอ้มาแล้ว
断罪の名によ。
อะไรอ่ะ ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ต่อไปครับเป็น part แรกเราก็จบตอนนี้นะครับผม ต่อไปเราจะไปทำ part 2กันต่อพิธีชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์การถวายเครื่องบูชา
騎士は小難しいところが。
นำทางครับผม นี่ครับเราก็มาถึงศาลเจ้าร้านแล้ว ก็จะอยู่ ตัวนี้ของแมปนะครับผม
それ。
เราสำรวจกันดีกว่าใครเอ่ยเงาปริศนา เอ้าอยู่ที่ก็หายค้นหาต่อไปในศาลเจ้าร้าง นี่เราต้องให้เงามา อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่2โอเคเหลือคนนึง นั่นไง โอ้โหมีหลบด้วย
よっよっと。
ข้างบนนี่ครับ โอเคเราครบ3ตัว ก็เป็นอันเสร็จ
それ。
แอบอยู่ตรงนั้นอีก ต้องคุยจนกว่าจะไปอยู่ตรง รูปปั้นจิ้งจอกนะครับ ร้อยครับผม ได้แล้ว
罪人にも幸運な時ってあるのね。
ไปสำรวจศาลเจ้าแกรนนารุคามินะครับ เพื่อไปถาม ว่าพิธีกรรมทำยังไงบ้าง เมเมนโตเลนความรู้เมื่อใช้ไอเทมขนาดเล็กแสนพิเศษที่ชื่อว่าเมเมนโตเลนนี้ คุณสามารถตรวจดูโลกรอบตัวคุณผ่านเลนของมันได้ อาจสามารถตรวจสอบรูปปั้นจิ้งจอกดิน บางทีอาจมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นก็เป็นได้
雷神様に打ち明けてみてはいかがです。
กลับไปที่ศาลเจ้าร้างแล้วใช้เมเมนโตเลนเพื่อตรวจสอบก่อน เปลี่ยน นี่ เป็นคำพูดที่3
それ。
เอ่ยคำศักดิ์สิทธิ์กับรูปปั้นจิ้งจอกฟ้า โอเคครับเราก็ไปเอ่ยคำศักดิ์สิทธิ์กับรูปปั้นจิ้งจอกฟ้ากันดีกว่า
それ。
ประโยคแรกคือ ในนามของทูตแห่งนรกมิ ด้วยสายเลือดฮาคุชิน ได้เข้ามาต้องพูดทอร้อน ได้รับเครื่องรางร้อยครับผม โอเคเราไปตามหา ทางเข้าถ้ำ
行こう。
มีหรือเปล่า โอเคครับสำหรับกุญแจทางเข้าเนี่ยเราก็ต้องกลับมาที่ บ่อน้ำของคอนดาวิลเลจเหมือนเดิมก่อนนะครับผม
行くぞー。
ต่อไปที่เราทำ
うん、ほっ。
quest ครั้งแรก ปุ๊บ ไป
行こう。
นี่เราจะเจอ อิเล็กโทรกันนำอีกอันนะครับ ไปหยิบ มาปีน
ふんふん。
เนี่ย เจอทางเขาไปปุ๊บปีนต่อ
にょ。
โอเคจะเจอห้องนี้เปิดประตู ซ่อนของไว้เยอะมากแน่เลย กระดานหินโบราณ เนี่ยกุญแจขึ้นสนิม ได้มาแล้วนะครับผม1อันเพื่อไปเปิด